กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจริญกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์นี่จะโคจรเร็วย้ายราศีทุกๆ 2 วันเกิงโดยประมาณครับ ดังนั้นต้องดูพิจารณาเป็นช่วงๆ โดยเน้นข้อคิดข้อระมัดระวัง เพื่อเตรียมการรับสถานการณ์ในช่วงวันที่ พระจันทร์เข้าสู่เรือนทุสถานะครับ โดยในช่วงวันที่ 3-4 กรกฎาคมนี้ ดาวพระจันทร์ดาวการงานของคุณสถิตอยู่ที่เรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณในตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์โลกโยกหลังแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้รับลาภผล ผลตอบแทนจากการทำงาน การประกอบอาชีพ มีงานทำเฮือยะอยู่เสมอ และมีผลงานที่ดี ได้งานมาเป็นลาภผลครับ รวมถึงมีเปื้อนที่เป็นมิตรแท้คอยช่วยเหลือ ส่วนเจ้าของกิจการ บริษัท ธุรกิจส่วนตัวร้านค้า จะมีโชคลาภได้มาในรูปแบบของการงาน ได้งานได้ออเดอร์จากลูกค้ามาทำเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้นักครับ มีโอกาสได้รับงานใหญ่ๆ ออเดอร์ใหญ่ๆ เป็นงานเหมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการรับงานตึงมือ แล้วได้เงินแบบปังๆครับ ต่อมาวันที่ 5-7 กรกฎาคม ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่ภพวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศต้องละเอียดรอบคอบให้นักครับ งานอาจบราบรื่น งานอาจจะมีสะดุดเป็นระยะระยะ และแห่งความหมายหนึ่งก็คืองานหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำโครงการนี่ ติดเตรียมนำเสนอจะมีโอกาสที่จะปิดแฟ้มถูกยกเลิกหรือระงับไป ดังนั้นขออนุญาตแนะนำว่าถ้ามีงานหรือ ผลงานโปรเจกต์จะนำเสนอ ขอคุณเลี่ยงในช่วงการนำเสนอในช่วงวันที่ 5-7 กรกฎาคมนี้ไปก่อนครับ และในช่วงนี้เจ้าลัคนาราศีตุลที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้า กิจการช่วงนี้อาจจะมีสะดุดผ่องบ่ได้ราบรื่น หรืออาจถูกยกเลิกออเดอร์หรือนัดหมายได้ และของความหมายหนึ่งก็คือ อาจมีเหตุให้คุณต้องเสียเงินเสียตังค์เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงสถานที่ทำงานร้านค้าอาคารออฟฟิศ หรือโรงงานนะครับ หรือซ่อมแซมเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหาเงินของธุรกิจของคุณครับ ก็ขอคุณลองวางแผน รับมือไว้นะครับ เพื่อเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณครับ และในวันตี้ 18 ถึงวันตี้ 20 กรกฎาคมนี้ ดาวพระจันทร์ตี้เป๋นดาวก๋านงานของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ตี้ภพอริ ตี้แปลว่าอุปสรรค ศัตรู กู้แข่ง หนี้สิน จะส่งผลหื้อจาวลัคนาราศีตุลย์ ผู้ตี้ทำงานเป๋นประจ๋ำครับ พนักงานออฟฟิศ มนุษย์เงินเดือน งานอาจจะมีเรื่องของบ่ได้ราบรื่นนะ เพราะว่าอาจจะต้องมีเรื่องของความขัดแย้งในตี้ทำงาน งานมีคู่แข่งขัน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน อาจมีก๋านบ่เข้าใจ๋กั๋นพ่องนะครับ ขอหื้อคุณมีสติใจ๋เย็นๆ ในก๋านทำงาน ค่อยๆ พูด ค่อยๆ จากั๋นนะครับ และส่วนของเจ้าของกิจก๋าน บริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า ธุรกิจอาจจะมีปัญหาพ่อง บริษัทกิจก๋านของคุณอาจจะได้รับก๋านปรับปรุงและพัฒนา หื้อกิจก๋านมันยังคงดำรงต่อเนื่องต่อไปนะครับ หื้อมีความทันสมัย ทันกับกู้แข่งครับ บ่อั้นจะมีโอกาสตี้กิจก๋านของคุณจะถูกกู้แข่งเบียดแย่งลูกก๊า หรือส่วนแบ่งตลาดไปได้ครับ และในห้วงวันไหนในเดือนกรกฎาคมนี้ตี้บ่ได้กล่าวไว้นั้น หมายถึงวันตี้ก๋านงาน ก๋านประกอบอาชีพของจาวลัคนาราศีตุลย์ยังคงเป๋นปกติดีครับ ต่อมาเฮามาดูดาวเจ้าเรือนตี้สนับสนุนก๋านงานอาชีพของจาวลัคนาราศีตุลย์ครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป๋นดาวเจ้าเรือนลาภะ ตี้แปลว่าลาภผลจากก๋านทำงาน เปื้อนร่วมงานตี้เป๋นมิตรแท้และผู้ใหญ่ตี้สนับสนุนคุณครับ ในวันตี้ 1 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตี้เรือนศุภะ ตี้แปลว่าความดีงาม ความก้าวหน้า ผู้อุปถัมภ์ ได้มาตรฐานดวงเป๋นราชาโชค ตี้แปลว่ามีความนิยมอย่างมาก มีผู้หื้อก๋านจ้วยเหลืออุปถัมภ์ ส่งผลหื้อนับจากวันตี้ 1 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ จาวลัคนาราศีตุลย์ คุณจะมีโอกาสได้แสดงผลงานและเป๋นตี้ต้องต๋าถูกใจ๋กับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เจ้านาย ถ้าช่วงนี้เป๋นช่วงเวลาของก๋านพิจารณาผลงาน ขึ้นเงินเดือน เลื่อนตำแหน่ง คุณก็จะมีโอกาสได้รับเลือก ได้รับความดีความชอบ และยังหมายถึงก๋านได้รับผลประโยชน์ ผลตอบแทนพิเศษจากงานตี้ทำอยู่ หรืองานพิเศษตี้ได้รับมอบหมาย อู้ได้ว่าก๋านงานเจริญก้าวหน้าดี มีลาภผลเป๋นรางวัลครับ ส่วนเจ้าของกิจก๋าน บริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า ในช่วงนี้มีโอกาสได้รับงานพิเศษ จ็อบพิเศษ ตี้เป๋นออเดอร์ใหญ่ๆ หรือหลายออเดอร์เข้า ปังๆ รัวๆ เยียะแล้วได้เงินเป๋นกุ่มเป๋นก้อนครับ ต่อมาวันตี้ 17 กรกฎาคม เวลา 8 โมงเจ๊า 59 นาที เป๋นต้นไปครับ ดาวพระอาทิตย์ตี้เป๋นดาวลาภะของจาวลัคนาราศีตุลย์ จะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนกัมมะ ตี้แปลว่าก๋านงาน อาชีพ หน้าตี้ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดวงเป๋นมหาจักร ตี้แปลว่าความเจริญ ความรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่ ก้าวกระโดด จะส่งผลหื้อนับจากวันตี้ 17 กรกฎาคมนี้ไปจ๋นเถิงวันตี้ 17 สิงหาคมของปี๋นี้ครับ จาวลัคนาราศีตุลย์ คุณจะเป๋น พนักงานประจ๋ำ พนักงานบริษัท มนุษย์เงินเดือน คุณจะมีโอกาสได้รับลาภผล ผลตอบแทนจากหัวหน้าเจ้านายครับ และรวมถึงมีโอกาสได้รับการพิจารณาโบนัสขั้นพิเศษ รวมถึงตำแหน่งตี้สูงขึ้นด้วยครับ ส่วนเจ้าของกิจการบริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า ในช่วงวันตี้ 17 กรกฎาคม ถึงวันตี้ 17 สิงหาคมนี้ ต้องบอกว่ามีโอกาสตี้จะโดดเด่นในเรื่องธุรกิจก๋านงานคุณจัดหนักครับ มีโอกาสได้รับงานพิเศษ ออเดอร์ใหญ่ๆ หลายออเดอร์เข้ามา ตี้ฮ้องอู้ได้ว่าเป๋นได้รับงานเป๋นลาภผล ทำแล้วได้เงินได้รายได้เฮงๆ ปังๆ ครับ และในช่วงกรกฎาคมนี้ หากจาวลัคนาราศีตุลย์ต้องก๋านเสริมดวงตางด้านก๋านงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงท้ายด้วย 15 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป๋นสิ่งของประเภทน้ำ น้ำดื่ม เครื่องภาชนะ หื้อกับวัด สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคหื้อกับผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์ แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาลครับ ถ้าทำบุญแล้วขอหื้อท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงก๋านเงิน จาวลัคนาราศีตุลย์ คุณมีดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ตี้แปลว่าก๋านเงิน รายได้ ทรัพย์สิน ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนิ ตี้แปลว่ากู้ครอง คนฮัก หุ้นส่วน ได้ตำแหน่งเป๋นเกษตราธิบดี ตี้แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ และตำแหน่งของดาวพระอังคารนี้ได้เป๋นเกณฑ์กับลัคนาราศีตุลย์ เป๋นรุจกโยค ปัญจมหาบุรุษโยค ตี้ช่วยเสริมส่งวาสนาทางด้านก๋ำลังกายก๋ำลังใจ๋ตี้เข้มแข็งครับ ความขยันขันแข็ง สามารถเอาชนะก๋านแข่งขันต่างๆ ได้ ใผทำธุรกิจตี้มีก๋านแข่งขันสูง ก๋านประกวด ก๋านประมูลก็จะโดดเด่น มีโอกาสสูงตี้จะชนะกู้แข่งครับ เรียกได้ว่าโจคดียกก๋ำลังสองเลยครับ ส่งผลหื้อในวันตี้ 1 ถึงกรกฎาคม จ๋นเถิงวันตี้ 8 สิงหาคมของปี๋นี้ครับ ดวงก๋านเงินของจาวลัคนาราศีตุลย์ สำหรับผู้ตี้ทำงานประจ๋ำ พนักงานบริษัท มนุษย์เงินเดือน ช่วงนี้ก๋านเงินของคุณจะยังมีกิ๋น มีใจ๊จ่าย จับจ่ายใจ๊สอยอย่างเป๋นปกติครับ สำหรับผู้ตี้ทำธุรกิจก๋านค้าร่วมกับหุ้นส่วน จะประสบความสำเร็จ คุณสามารถทำมาหาเงินร่วมกับหุ้นส่วนของคุณได้ แล้วถูกโฉลกกับดวงคุณครับ สามารถมีตี้จะมีหลักทรัพย์ สร้างรากฐานฐานะได้ มีโจคและความสำเร็จทางด้านก๋านเงิน จากก๋านสนับสนุนตี้ดีของหุ้นส่วนครับ สำหรับเจ้าของกิจก๋านบริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า จะสามารถทำธุรกิจร่วมกับกู้ครองคนฮักได้ ธุรกิจของคุณจะยังดำเนินต่อไปได้ดี มีความก้าวหน้า ค้าขายได้ดี มีกำไรงาม รวมถึงธุรกิจหรือร้านค้านั่นจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของลูกค้านะครับ จะสามารถติดต่อประสานงานได้ราบรื่น มีเงินรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นตัวแทนนายหน้าพ่อค้าคนกลาง นักปิดการขาย โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวพระอังคาร อันได้แก่พวกงานด้านการช่าง งานวิศวะ เครื่องจักรเครื่องกล งานเกี่ยวกับรถยนต์ ขายอะไหล่รถยนต์ กิจการเกี่ยวกับ สินค้าเครื่องกีฬานะธุรกิจเหล่านี้ จะเป็นธุรกิจที่ทำเงิน ได้ดีและผลตอบแทนที่คุ้มค่านักๆเลยครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนตีลงท้ายด้วย 8 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ช่างให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลน หรือบริจาคเงินสมทบทุนการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลครับ เมื่อท่านทำบุญแล้วขอให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่ากู้ครองคนฮักหุ้นส่วน ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่เป็นเรือนบ้านของดาวพระอังคารเอง ในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่ามีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งดาวพระอังคารยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาราศีตุลเป็นรุจกโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่ช่วยเสริมทรงวาสนาทางด้านความรักและเสน่หาของคุณครับ ส่งผลให้ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีตุลตลอดเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 8 สิงหาคมของปีนี้ จะเป็นแห่งหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดใน 12 ราศีทางด้านความฮักเสน่หา คนฮักชักนำพา เสริมส่งการงานและการเงินของคุณเป็นอย่างดีครับ คนที่มีกูครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะกลับมาดีชื่นมื่นอบอุ่น มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น กูครองคนฮักจะช่วยส่งเสริมคุณให้มีโชคมีความสำเร็จทางด้านการทำงานการประกอบอาชีพ รวมถึงในด้านการลงทุน ร่วมทุน ลงทุนเป็นหุ้นส่วนในการทำธุรกิจ ประกอบอาชีพ หรือร้านค้าร่วมกับคนฮักคู่ครองของคุณ จะถูกโฉลกกับดวงของคุณครับ จะลงทุนก็ดี ค้าขายก็ได้มีกำไรที่ดีงาม อูได้ว่ามีคู่ครองเป็นโชคลาภให้กับดวงคุณครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ จะโชคดีมีวาสนา มีโอกาสได้เจอคนที่ใจ คนที่ถูกใจ และเป็นผู้ที่จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาสนับสนุนคุณ ในด้านการงาน การประกอบอาชีพ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานและการเงินไปตัวๆพร้อมๆกันครับ เรียกได้ว่าเป็นกูสร้างกูสมกันเลยครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงความฮักและชีวิตกูของเจ้าลัคนาราศีตุลดีเยี่ยมเลยครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้หากจาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงท้ายด้วย 8 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารเปิ้น หรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับโรงเรียนสถานศึกษาที่ขาดแคลนครับ บริจาคเงินสมทบทุน ซื้อเครื่องมือผ่าตัดให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภสำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพระราหูสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิที่แปลว่ากู้ครองคนฮักหุ้นส่วน ฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับกู้ครอง เลขเกี่ยวกับคนฮัก เลขเกี่ยวกับแฟน เลขวันเดือนปีเกิดของแฟนของคุณครับ และในเดือนกรกฎาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงท้ายด้วย 8 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับโรงเรียนสถานศึกษาที่ขาดแคลน หรือบริจาคเงินสมทบทุนการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลแล้ว ทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ